เป็นเกมความมันระดับ ห้า ดาวของแท้ในเกมที่หงแดงเปิดบ้านเฉือนเอาชนะเรือใบสีฟ้าไปหนึ่งประตูต่อศูนย์จากประตูชัยของโมฮัมเหม็ดซาลาห์เพราะว่าสปีดบอลโคตรเร็วเปิดหน้าแลกหมัดกันอยู่ตลอดอารมณ์ว่าใครโดนน็อตร่วงคาเวทีเท่ากับแพ้สุดท้ายก็กลายเป็นหงแดงที่คว้าสามแต้มสำคัญไปครองพร้อมทั้งโชว์วิธีการหยุดความร้อนแรงของฮาแลนด์เมื่อโจโกเมสแนวรับตัวสำรองของหงแดงนะครับอยู่ดีๆก็โชว์ร่างทองประกบได้อย่างอยู่หมัดรับคำชมไปทั่วทุกสารทิศไหนจะมีความเดือดระหว่างเกมด้วยเอาเป็นว่าไปดูคลิปนี้รู้เรื่องกันเลยแหละครับก่อนการแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้นนะครับทุกคนคงทราบกันดีว่าอิบราฮิมาโกนาเต้ประการหลังตัวหลักอีกคนนะครับได้รับบาดเจ็บทางกล้ามเนื้อพลาดลงสนามช่วยทีมแน่นอนทำให้เกมรับของหงแดงค่อนข้างมีปัญหาเพราะว่าก่อนหน้านี้มีทั้งโจเอลมาติบและก็เทนอเล็กซานเดอร์อาโนอยู่ในลิสต์อาการบาดเจ็บด้วยด้วยเกมรับที่เต็มไปด้วยอาการบาดเจ็บทำให้สาวกเดอะคอปเป็นกังวลใจอย่างหนักเพราะว่าเจมส์มิลเนอร์ต้องมายืนแบ็คขวาจำเป็นด้วยอายุที่เยอะขนาดนี้จะโดนฟิลโฟเดนเผาเครื่องหรือเปล่าก็ไม่รู้และเมื่อขยับมายืนคือฟจิลฟานไดจะดีมากน้อยแค่ไหนก็ไม่รู้อีกเหมือนกันเพราะว่าต้องตามประกบเออร์ลิงฮาแลนด์ที่กำลังร้อนแรงอยู่แต่ถึงกระนั้นนะครับตลอด เก้าสิบ นาทีเต็มต้องบอกว่าทั้งเจมส์มิลเนอร์โจโกเมสทำได้ดีเกินคาดท่านรองไม่ได้โดนเผาเครื่องแต่อย่างใดครับไม่ได้โดนเจาะง่ายๆเห็นเขาจะมีน้องๆอย่างโมฮัมเหม็ดซาลาห์และฮาวิเอเลียตลงมาช่วยสอนอยู่ตลอดส่วนเกมบุกมิลเนอร์นะครับก็ทำได้ยอดเยี่ยมเติมขึ้นไปครอสได้แบบลุ้นหลายหนส่วนโจโกเมสก็ต้องลุกขึ้น standing ovation ให้เลยครับนี่มันร่างทองของเขาชัดๆเพราะว่าพี่แกสามารถประกบฮาแลนด์ได้แบบอยู่หมัดเรียกได้ว่าเมื่อคืนนี้เขายัดฮาแลนด์ใส่กระเป๋าไว้ได้เลยด้วยซ้ำแม้จะมีโอกาสที่ฮาแลนด์ได้ส่องอยู่บ้างแต่ทว่าส่วนใหญ่นะครับก็เป็นนี่แหละครับที่ทำให้ฮาแลนด์โชว์ฟอร์มไม่ออกมันถึงขั้นที่ว่าหน้าหางคนพากย์เกมคู่นี้เมื่อคืนนะครับออกปากเลยว่านี่มันโจโกเมสร่างทองชัดๆโดยเจ้าตัวมีสถิติเกมรับที่ยอดเยี่ยมมากๆครับสกัดจังหวะอันตรายหกครั้งชนะการปะทะสี่แท็กเกิลสามไม่มีใครเลี้ยงผ่านได้สักคนเดียวซึ่งจริงๆแล้วเมื่อวานเดอะคอปที่แอนฟิลด์ก็ถึงขนาดเงียบสงัดนะครับเมื่อเข้าสู่นาทีที่ห้าสิบสามเควินเดบรอยจ่ายตัดแนวรับไปให้กับเออร์ลิงฮาแลนด์ก่อนที่อลิสันเบเกอร์จะออกมารวบบอลแต่ทว่ามันกระชอกมาเข้าทางฟิลโฟเดนซ้ำเข้าไปซุกตะข่ายชนิดที่แฟนบอลเดอะซิติเซนนะครับได้เฮกันสนั่นลั่นเมืองแต่ว่าผู้เล่นลิเวอร์พูลก็กรูกันเข้าไปหาผู้ตัดสินนะครับเพราะเขามองว่าพวกเขาควรได้ฟาวล์ซึ่งตอนแรกภาพช้าพยายามจะถ่ายย้อนถึงเหตุการณ์ว่าเป็นจังหวะที่ฮาแลนด์ไปปั๊มบอลจากมืออลิสันหรือเปล่าแต่ปรากฏว่าไม่ใช่ครับมันเป็นจังหวะก่อนหน้านั้นที่ฮาแลนด์ไปใช้มือดึงฟาบินโยจนล้มซึ่งผู้ตัดสินวิ่งไปดูจอ วี อาร์ ข้างสนามนะครับก่อนจะเป่าฟาวล์ให้พร้อมกับริบสกอร์เรือใบสีฟ้าทำให้ยังเสมอกันอยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ที่เห็นว่าเกมมันแลกกันโคตรมันขนาดนี้แต่มีประตูเกิดขึ้นแค่เพียงหนึ่งประตูนะครับก็เป็นเพราะว่าผลงานของผู้รักษาประตูไม่ว่าจะเป็นอลิสันเบเกอร์กับเอเดอร์สันนะครับผมนายทวารเรือใบสีฟ้าก็โชว์ฟอร์ม super save ช่วยทีมเอาไว้ได้หลายต่อหลายรอบเริ่มจากเอเดอร์สันกันเลยครับแม้จะเสียประตูแต่ตอนนั้นเซฟสำคัญของเขาที่ไม่ทำให้ทีมตกเป็นฝ่ายตามหลังในช่วงครึ่งหลังอย่างรวดเร็วก็ต้องเป็นจังหวะที่โมฮัมเหม็ดซาลาห์กระชากหลุดเดี่ยวพยายามจะยิงแบบเล่นทางแล้วแต่ทว่าพี่แกนะครับพุ่งปัดได้ปลายนิ้วแบบเหลือเชื่อส่วนทางอลิสันเบเกอร์ก็โชว์เซฟสำคัญไปหลายรอบโดยเฉพาะจากการหาโอกาสของเออร์ลิงฮาแลนด์ทั้งลูกโหม่งเต็มหัวหรือช็อตที่ยิงได้ด้วยเท้าซ้ายเขาก็สามารถพุ่งปัดเอาไว้ได้นับเป็นโมเมนต์สำคัญที่ช่วยหงแดงเก็บคลีนชีทได้ดีมากเมื่อฟอร์มดีทั้งคู่แบบนี้นะครับเชื่อว่าตีเต้กุนซือทีมชาติบราซิลจะปวดหัวแน่ ว่าตัวเขาจะใช้ใครเป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งในศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ที่กาตาร์ซึ่งก่อนหน้านี้ก็เป็นอลิซอนเบเกอร์ได้รับโอกาสลงเฝ้าเสามากกว่าช่วงต้นซีซั่นโมฮัมเหม็ดซาลาห์ต้องถ่างตัวเองออกไปเป็นริมเส้นนะครับรับบทบาทเป็นตัวป้อนมากกว่ายิงประตูทำให้ผลงานของเขาตกลงไปอย่างเห็นได้ชัดโดยก่อนหน้านี้การเจอกับเรือใบสีฟ้าเขาเพิ่งยิงในศึกพรีเมียร์ลีกไปสองประตูและก็ยิงไม่ได้ในห้าเกมลีกติดต่อกันเข้าไปแล้วแต่ทว่าตอนนี้นะครับบังโมคงได้รับมอบหมายให้กลับมาเล่นบทบาทแบบเดิมคือขยับเข้ามาอยู่ในกรอบเขตโทษมากขึ้นหลายๆครั้งนะครับทำหน้าที่เป็นเหมือนกองหน้าตัวเป้าด้วยซ้ำทำให้โอกาสการจบสกอร์ของซาร่าเยอะมากขึ้นกว่าเดิมหลายเท่าเกมนี้ซาร่าโอกาสเยอะมากครับแต่ก็เฉี่ยวไปเฉี่ยวมาจนกระทั่งการใช้เกมโต้กลับเร็วเริ่มจากอาริซอนเบเกอร์ออกมารับบอลจากลูกฟรีคิกของเควินเดบรอยก่อนจะเปิดยาวไปกับบังโมพลิกตัวเหนียเจ้ากาเซโลกระชากหลุดเดี่ยวไปยิงผ่านมืออาริซอนเข้าไปเท่ากับว่าห้านัดหลังสุดซาร่าซัดใส่แมนซิตี้ไปแล้วสามประตูส่วนท้ายเกมเป็นประเด็นเดือดเลยครับเมื่อเจอเกนคล็อปไม่พอใจกับคำตัดสินที่ไม่ยอมให้ฟาวล์กับซาร่าทั้งๆที่โดนแบร์นาร์โดซิลวาดึงเสื้อแทบหลุดซึ่งคล็อปถึงขั้นฟิวขาดไปตะคอกใส่หูไลแมนแบบคอแข็งเป็นเอ็นสุดท้ายแอนโทนีเทเลอร์ควักใบแดงไล่คล็อปออกจากสนามไปจากซุ้มม้านั่งสำรองทันทีทุกอย่างช่างดูหอมหวานไปหมดจริงๆตอนนี้สำหรับลิเวอร์พูลเพราะนี่เป็นการเก็บสามแต้มสำคัญเหนือคู่แข่งอย่างเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้แต่กันนั้นนะครับความเสียหายที่พวกเขาต้องเจอคืออาการบาดเจ็บของดิเอโก้โชต้าแนวรุกคนสำคัญของทีมช่วงทดเวลาบาดเจ็บโชต้ามีปัญหาเดี่ยงเกิดขึ้นชนิดที่ลุกขึ้นมาเล่นต่อไม่ไหวและก็ต้องใช้เปลหามออกจากสนามซึ่งเรื่องนี้ครับพี่คล็อปยังไม่รู้ว่าหนักมากแค่ไหนแต่ที่แน่ๆไม่พร้อมเจอกับขุนค้อนในเกมหน้าแน่ต้องภาวนาให้ไม่เป็นอะไรมากเนื่องจากหงแดงยังมีอีกหลายเกมให้ลงเล่นและที่สำคัญครับฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ที่กาตาร์ก็เริ่มขึ้นเดือนหน้าแล้วแน่นอนว่าชัยชนะในเกมนี้ของลิเวอร์พูลมันช่วยเพิ่มความมั่นใจกับพวกเขามากขึ้นหลายขุมทำให้การลุ้นติด top four ของหงแดงก็เพิ่มมากขึ้นไปด้วยซึ่งก่อนเกมจะเริ่มขึ้นนะครับลิเวอร์พูลหล่นไปรั้งอันดับ สิบสอง ของตารางแต่ตอนนี้ขยับขึ้นมาอยู่อันดับ แปด มี สิบสาม คะแนนจาก เก้า นัดตามหลังเชลซี หก คะแนนนับเป็นช่องว่างเพียงเล็กน้อยถ้าวัดจากการแข่งขันที่ยังอีกยาวไกลส่วนเรื่องการลุ้นแชมป์นะครับเชื่อว่าหงแดงคงไม่ได้มองแบบนั้นอีกต่อไปแล้วเพราะว่าก่อนหน้านี้เจอเก้นคล็อปออกมายกธงขาวยอมแพ้ไปเรียบร้อยดังนั้นการลุ้น top four เป็นภารกิจสำคัญที่ลิเวอร์พูลต้องทำให้ได้เป็นอันดับแรกในขณะที่เรือใบสีฟ้าการพ่ายแพ้นัดแรกในเกมลีกซีซั่นนี้มันก็ส่งผลในการไล่ตามอาร์เซนอลจ่าฝูงพอต่อให้เรือใบสีฟ้าจะรั้งอันดับสองเหมือนเดิมแต่ทว่าตอนนี้นะครับไล่ตามอาร์เซนอลไปแล้วสี่แต้มการพ่ายแพ้ถือเป็นเรื่องเสียหายทั้งหมดแหละครับแต่เชื่อว่ามันจะไม่ได้ส่งผลอะไรกับเรือใบสีฟ้ามากมายเท่าไหร่นักเพราะตลอดหลายปีที่ผ่านมาเราไม่เคยเห็นภาพเรือใบสีฟ้าแพ้ติดต่อกันและมักจะกลับมาได้เสมอในเกมต่อไปลืมเกมแพ้ลิเวอร์พูลให้เร็วที่สุดนัดหน้านะครับแมนซิตี้มีภารกิจไปข่มขืนไบรตันเพื่อสานต่อภารกิจทำแต้มไล่ล่าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษต่อไปนะจ๊ะและนี่คือขอบสนาม SPECIAL หากดูแลเฟียวฟ้าวเอื้อมนิ้วยาวมากดไลค์ให้เราได้เด้อ